ดูดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันพฤหัส ตั้งแต่วันที่ 30 กันยาถึง 7 ตุลาคม 2566 นะคะ อาทิตย์นี้เป็นยังไงนะคะ เจ้าชะตา วันพฤหัสนะคะ มีความรักนะคะ ความรักนี่ได้จากคนรักก็ได้ คนรอบข้างก็ได้นะคะ แต่ว่าติดใจร้อนนะ อารมณ์ร้อนนะชาววันพฤหัสอาทิตย์นี้ นะคะ มีเกณฑ์ใครจะไปไหว้พระไปทำบุญที่ไหนคะเนี่ย นะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ไปในที่สถานที่คนเยอะๆนะคะ เนาะ ยังไงก็อย่าลืมใส่มุ้งใส่แมสเรียบร้อยนะ โควิดก็ยังเฝ้าระวังอยู่นะคะ อย่าเพิ่งประมาทนะคะนะ โอเค บริวารก็ดีค่ะนะ ขยันทำมาหากินจังเลยนะ ชาววันพฤหัสเนาะ มีเกณฑ์จะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญจริงๆนะคะ ชาววันพฤหัสนะ ไปเถอะค่ะนะ มันจะมีเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยจะดีขึ้น การเงินจะดีขึ้นด้วยนะคะ นี่คือไพ่ใบตำแหน่งสำคัญนะ การเงินชาววันพฤหัสหมายความว่าเดี๋ยวดาวย้ายน่าจะดีขึ้น นะคะ โอเค มาดูเรื่องของการงานนะคะ ท่านที่รอสัมภาษณ์งาน มีเกณฑ์ว่าจะเรียกไหม จะได้งานใหม่ไหม มีเกณฑ์ค่ะ มีเกณฑ์ว่าจะได้งานใหม่ แต่อาจจะในเรื่องของรายได้หรือเงินเดือนอาจจะมีการต่อรองกันทำให้ชาววันพฤหัสเนี่ย ดูว่า มัน balance กันไหมนะรายได้กับหน้างานเนี่ยมันสมเหตุสมผลกันไหมอะไรอย่างนี้ จะมีความชั่งใจแบบนี้นะคะนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้ไปไหว้พระไปทำบุญนะคะ หรือได้ไปสถานที่ในที่ใกล้น้ำนะใกล้น้ำใกล้ทะเลหรือข้ามแม่น้ำใหญ่ๆได้นะคะ งานเงินการเงินเนี่ยคนวันพฤหัสมีความคิดในเรื่องของการเงิน เน้นเรื่องการเงินนะคะนะ เน้นในเรื่องการเงิน ขยันทำมาหากินมากเลยนะ แล้วก็ <laughs> ชาววันพฤหัสที่ทำงานบริษัททำงานประจำเนี่ยมีความห่วงนะคะ ปีนี้สิ้นปีจะได้ไหมนะโบนัสนะคะ ปีนี้จะได้ไหมโบนัสอะไรอย่างนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่ามีการลุ้นนะคะ มีการลุ้นเขาบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนนะ รอเขาตัดสินตอนนี้เขากำลังคุยกำลังพูดคุยกันอยู่ ว่าจะอย่างไรนะคะเหลืออีกหลายเดือน นะคะ การเงิน ความรักชาววันพฤหัสระวังจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อารมณ์ร้อนหรือมีอารมณ์กับทางคนรักนะคะนะ จะมีหน้าดำหน้าแดงจะมีโกรธจะมีโมโหใส่กันนะคะนะยังไงก็ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันนะคะเนาะไหนๆก็ตกลงมาพูดคุยมาร่วมใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็อยู่บน เขาเรียกว่าอยู่บนเหตุผลนะคะนะ ไม่เอาอยู่บนอารมณ์นะคะนะ ช่วงนี้ชาววันพฤหัสเนี่ยจะเน้นในเรื่องเงิน จะมีการเดินทางนะคะ เดินทางไปนู่นไปนี่อาจจะบ่อยหน่อย ถ้าไปไหนก็ระวังดูในเรื่องของล้อรถอะไรด้วยนะคะนะ ดูสุขภาพล้อรถด้วย นะคะ ช่วงนี้จะเน้นเรื่องเงินนะ ความรักไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่เนาะนะคะ สำหรับท่านที่กำลังคุยกับชาวต่างแดนต่างชาตินี่ <laughs> ระวังนะเอาให้เนียนๆนะคะที่รักนะเหมือนมีความคิดว่า จะขอค่าเลี้ยงดูจะพูดเรื่องเงินทองอะไรยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะนะก็เขาบอกว่า พูดได้ไหมก็ถ้ามันหนักไปเขาก็อาจจะตึงๆหรืออาจจะไม่ได้ถ้าแบบพูดแบบมีทักษะหน่อยก็อาจจะได้แต่อาจจะได้ไม่ตามที่คิดนะคะนะ <laughs> ไพ่ก็บอกอย่างนี้นะว่าเหมือนจะคุยในเรื่องจะเลี้ยงดูยูจะเลี้ยงดูไอเท่าไหร่หรอยูจะจ่ายให้ไอเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะเหมือนกับว่าจะตกลงคบหากันอะไรอย่างเงี้ยนะว่าจะดูแล ฉันเท่าไหร่ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ สุขภาพระวังในเรื่องของ ท้องเลยค่ะมาเด่นๆเลยในเรื่องของท้องไส้ระวังเรื่องท้องนะคะแล้วก็เรื่องช่วงล่างนะช่วงล่างเนี่ยตั้งแต่ใต้ทรวงอกลงไปเนาะ นะคะ ช่วงนี้เนี่ยคนเป็นซีสต์เป็นก้อนเนื้อกันเยอะมากเลยถ้าหากว่ามีอะไรที่มัน ไม่ชอบมาพากลยังไงก็ไปหาคุณหมอตรวจนะเพราะว่ามีเกณฑ์เหมือนจะเจอซีสต์หรือเจอก้อนเนื้อได้นะชาววันพฤหัสนี้ นะคะ แล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยจะใจร้อนนะคะ สุขภาพโชคลาภเด่นไหม ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะคะแต่ว่าตำแหน่งสำคัญมีเงินเข้าเดี๋ยวลองดูแล้วกันนะอย่าซื้อเยอะนะคะนะอย่าเสี่ยงเยอะนะ เลขไม่ใช่สื่อนำโชคได้แก่ทะเบียนบ้านเลขจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้โชคนะเลขหน้าไพ่ได้แก่510 942นะคะ สีเขียว สีเหลืองสีแดง สีส้มให้โชคนะคะ วันพฤหัสนะ